เราจะมาดูเรื่องราวของไฟฟ้ากระแสต่อนะครับหลังจากตอนที่แล้วก็ได้เรียนกฎของโอห์มสภาพต้านทานสภาพนำไฟฟ้าหมดไปแล้ว ต่อไปครับจะเป็นเรื่องของพลังงานไฟฟ้าและก็กำลังไฟฟ้าครับเรียนครับอ้าวเปิดในหนังสือมันอยู่ตรงไหนหาให้เจอก่อนครับ เอาละเสร็จแล้วมาดู concept กันสักหน่อยนะครับเรียนครับ เรียนรับเขาว่ากันว่า ถ้านักเรียนมีตัวต้านทานอยู่สักตัวหนึ่งอย่างนี้ เสร็จแล้วนักเรียนก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าให้มันไหลผ่านตัวต้านทานอันนี้ไป เขาบอกว่าในขณะที่กระแสไหลผ่านตัวต้านทานไปนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานไฟฟ้าให้กลายไปเป็นพลังงานรูปแบบอื่นๆขนาดหนึ่งเสมอครับ พลังงานไฟฟ้านะครับเรียนครับพลังงานไฟฟ้ามันจะถูกเอาไปเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นๆขนาดหนึ่งตลอด ก็อาจจะเปลี่ยนเอาไปเป็นพลังงานความร้อนหรืออาจจะเอาไปเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงพลังงานเสียงพลังงานกลอาจจะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานอื่นๆอะไรก็ได้ครับเรียนครับ ทีนี้กลับเรียน พลังงานไฟฟ้าที่ถูกใช้ไปนะครับที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่มันถูกใช้ไปเท่าไหร่เราสามารถคำนวณหาได้ด้วยฮะ พลังงานไฟฟ้าที่เปลี่ยนไปที่โดนใช้ไปจะสามารถคำนวณหาค่าได้เสมอโดยใช้สูตรว่า W เท่ากับ QV หรือ W เท่ากับ ITV หรือ W เท่ากับ I กำลังสอง RTV กำลังสองส่วน RT สูตรพวกนี้ใช้หาพลังงานไฟฟ้าที่เปลี่ยนไปที่โดนใช้ไปครับเรียนครับอ้าวในหนังสือมีสูตรพวกนี้ลงสีไปก่อนครับเรียนครับรูดสีไปก่อน ส่วนตัวแปรแต่ละตัวใครเป็นใครอ่ะเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยดูกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัวแปรแต่ละตัวที่อยู่ในสูตรพวกนี้จริงๆนักเรียนก็พอจะคุ้นเคยบ้างแล้วล่ะ อันว่า W นั้นมันคือพลังงานไฟฟ้าที่ถูกใช้ไปครับที่หายไปที่เปลี่ยนไป Q คือประจุไฟฟ้า V คือความต่างศักย์ I คือกระแสไฟฟ้า T คือเวลาที่ใช้ครับคือเวลาที่ใช้ V ก็ความต่างศักย์ R ก็คือค่าความต้านทาน I คือกระแส V ความต่างศักย์ R คือความต้านทาน T คือเวลาครับเรียน ไอ้หัวข้อนี้ไม่ค่อยมีอะไรมันมีแต่สูตรเนี่ยมันมีแต่สูตรถ้านักเรียนจำสูตรได้ใช้สูตรเป็นก็ไม่มีปัญหาหรอกเรียนสบายๆนะครับอ้าวเรียนกลับลองตรวจสอบทบทวนสักกะตีดก่อนนะสูตรมันว่าอย่างนี้ ไหนลองมาดูโจทย์กันสักหน่อยอ่ะโจทย์ข้อบนกระดานครับเรียนครับ ก็อยากจะแนะนำว่านักเรียนอ่านโจทย์ไปมันก็ต้องนั่งเขียนตัวแปรไปนะครับเรียนครับ เขาบอกอะไรเขาถามอะไรก็ลองเขียนไปนะนะ อันว่าข้อเนี้ยเขาบอกว่าเขาใช้หลอดไฟไปต่อกับความต่างศักย์220 โวลต์อันว่าความต่างศักย์มันคือตัวแปร V อ่านกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านปรากฏว่ามีกระแสไหลผ่านไป1แอมแปร์กระแสที่ไหลก็คือตัว I ถามครับถ้าเป็นเช่นนั้นในเวลา1นาทีก็คือ T มีค่าเท่ากับ1เอ๊ะแต่หน่วยเป็นนาทีนี่คงไม่ได้มั้งต้องเปลี่ยนเป็นวินาทีเสมอครับ1นาทีคิดเป็นวิได้กี่วิเรียนกราฟได้60วินาทีก็เปลี่ยนเวลาให้เป็น60วินาทีใช่ เขาถามว่าพลังงานไฟฟ้าที่สูญเสียไปที่ใช้ไปมีค่าเท่าใดคือให้หนูหาตัวอะไรครับ W เอาเขียนตัวแปรได้อย่างนี้เสร็จแล้วจะใช้สูตรไหนเอาก็บนกระดานก็เลือกมาสักสูตรละกันนะครับสูตรไหนมันมีตัวแปรครบพอจะใช้ได้ก็เอาสูตรนั้นลองดูสิ ข้อนี้ก็ใช้สูตร W เท่ากับ ITV เลยนะครับก็แทนไป W เขาให้หา I คือ 0.1 T เวลาก็ 60 V ความต่างศักย์220 คูณให้มันดิบๆมันจะได้พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ไปมีค่าเป็น 1,320 จูลเป็นอันว่าจบเรียบร้อยนะครับถ้าเล่นง่ายๆเรียนไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ลองมาดูข้อนี้อีกสิครับก็สไตล์เดิมนะนักเรียนก็ค่อยๆอ่านโจทย์เขียนตัวแปรไปก่อนครับและเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันจะใช้สูตรอะไรก็ใจเย็นๆนะครับ เขาบอกว่ามันมีกระแสไหล1แอมแปร์อันว่ากระแสไฟฟ้าคือตัว I นะครับข้อนี้กระแส I มีค่า1แอมแปร์ ไหลผ่านตัวต้านทานขนาด50โอห์มอันว่าตัวต้านทานความต้านทานก็คือตัว R ครับเรียน ใช้เวลาไหล10นาทีนั่นเวลาเป็นนาทีอีกละใช้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็นวินาที แล้วจะเปลี่ยนยังไงครับเนี่ยก็ง่ายๆฮะก็เอา60คูณเข้าไปมันก็จะได้เวลามีค่าเป็น600วินาทีสมใจนึกกันนะครับ ให้นักเรียนหาว่าพลังงานไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากับเท่าใดคือให้หา W อย่างนี้ก็ต้องใช้สูตร W เท่ากับอะไรครับเรียนครับ I กำลัง2 RT นักเรียนลองแทนค่าหาสิมันจะได้ W เป็นเท่าไหร่ ก็แทน I เป็น1แทน R เป็น50แทนเวลาเป็น600เนี่ยคูณเล็กน้อยก็จะได้ W อ้าวลองดูข้อนี้จะได้พลังงานเป็นสักเท่าใด คูณดูครับเรียนข้อนี้จะได้พลังงานไฟฟ้ามีค่าตั้งแต่ 30,000 ครับ แต่มันจะมีหน่วยเป็นจูลครับเรียน พลังงานที่หนูคำนวณมาได้จากสมการจากสูตรพวกนี้มันจะมีหน่วยเป็นจูล แต่ไอ้ข้อนี้เขาให้นักเรียนเปลี่ยนหน่วยเป็นแคลอรี่ครับเห็นไหมเขาให้นักเรียนเปลี่ยนหน่วยพลังงานเป็นแคลอรี่ อุ๊ยตายแล้วจะเปลี่ยนไงเนี่ยจากจูลจะเปลี่ยนเป็นแคลอรี่นี่เปลี่ยนยังไง เขาบอกว่า 4.2 จูลจะเท่ากับ1แคลอรี่ 4.2 จูลเท่ากับ1แคลอรี่ถ้าอย่างนั้น 30,000 จูลจะเท่ากับกี่แคลอรี่ก็จะไปยากอะไรก็เอา 30,000 ตั้งแล้วเอาอะไรหารครับ 4.2 หารเข้าไปสุดท้ายจะได้ 7,142.86 แคลอรี่ครับเปลี่ยนครับจบละเรียบร้อย พลังงานนี่บางทีก็ใช้หน่วยเป็นจูลบางทีเขาก็ให้ตอบเป็นแคลอรี่นะครับมันมีหน่วยได้หลายแบบนะแต่ไอ้ที่คำนวณออกมาได้จากสูตรเนี่ยมันจะเป็นจูลก่อนนะเรียนนะจำไว้นะพลังงานที่คำนวณได้เป็นจูลกับเรียนจบ ลองเช็คดู และไอ้ที่ผ่านไปนั้นก็เป็นสูตรที่ใช้ในการคำนวณหาพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ไป W นั้นหรือคือพลังงานไฟฟ้านะครับ W นั้นหรือคือพลังงานไฟฟ้าที่สูญเสียไปที่ถูกใช้ไปนะครับ ทีนี้ครับมาดูต่ออีกตวง อีกตวงที่อยากให้รู้จักคือกำลังไฟฟ้า กำลังไฟฟ้านี่มันจะ ใช้สัญลักษณ์แทนเป็นตัว P นะครับเนี่ยครับ power ครับ power แปลว่ากำลังกำลังไฟฟ้านี่จะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว P แล้ว P กำลังไฟฟ้าเนี่ยจะมีหน่วยมาตรฐานเป็นวัตต์ครับเป็นวัตต์จริงๆนักเรียนก็เรียนมาพอสมควรแล้วไอ้เรื่องกำลังเนี่ยนะครับหน่วยมันจะเป็นวัตต์ แล้วถ้าอยากจะหากำลังไฟฟ้านี่ทำอย่างไรไม่ยากฮะง่ายมากเลยอยากหากำลังไฟฟ้าก็ใช้สูตร P เท่ากับ W ส่วน T เมื่อ W คือพลังงานไฟฟ้า T คือเวลาที่ใช้ไฟฟ้านั้นเอาพลังงานที่ใช้หารเวลาที่ใช้ก็ได้กำลังไฟฟ้าหน่วยเป็นอะไรครับวัตต์พลังงานนี่หน่วยเป็นจูลพลังงานหน่วยเป็นจูลกำลังนี่หน่วยเป็นวัตต์โอเคนะหนังสือมีอะหลุดสีไปแล้วกันนะลงสีไป ก็ยังว่านะสูตรโคตรเยอะเลยพวกนี้สูตรเยอะมาก ก็พยายามทำโจทย์บ่อยๆนะครับมันจะได้จำ ทีนี้เนี่ยเรียนครับมีอะไรชวนชมหน่อยหนึ่ง จากสูตรกำลังเท่ากับพลังงานหารเวลา P เท่ากับ W ส่วน T กำลัง P เท่ากับพลังงานส่วนเวลา เรียนครับสูตรอันเนี้ยมันอาจจะพลิกแพลงได้สามารถดัดแปลงได้นะครับ เนื่องจากเรารู้ว่า W เนี่ยมันจะเท่ากับ QV ถ้าเป็นเช่นนั้นนักเรียนเอา W ออกไปแล้วเอา QV มาใส่แทนสูตรนี้ก็เลยใช้หากำลังได้ด้วย เอา W ออกไปแล้วเอา QV ใส่แทน เพราะว่า W มันเท่ากับ QV เอา QV ใส่แทนสูตรก็จะเป็นเช่นนี้ W นี่อาจจะเท่ากับ ITV ด้วยเพราะฉะนั้นเอา W ออกไปแล้วเอา ITV เข้ามาใส่แทนนี่ก็เป็นสูตรหากำลัง W อาจจะเท่ากับ I square RT เพราะฉะนั้นเอา W ออกไปแล้วเอา I กำลัง2 RT ใส่แทนนี่ก็หากำลังได้ W อาจจะเท่ากับ V กำลัง2ส่วน RT ก็เอา W ออกไป แล้วเอา V กำลัง2ส่วน R คูณ T ใส่เข้าไปนี่ก็หากำลังได้ด้วย เห็นไหมแค่เปลี่ยน W ให้เป็นไอ้เทือกนี้นักเรียนก็จะได้สูตรหากำลังเยอะแยะเยอะแยะ สำราย สูตรนี้เอา T ตัด T หายเอา T ตัด T หายมันก็เลยเหลือ P เท่ากับอะไรครับ IV อันนี้เอา T ตัด T หายก็เหลือ P เท่ากับ I กำลังสอง R เอา T ตัด T หายก็เหลือ V กำลังสองส่วนอะไรครับ R เลยกลายมาเป็นสูตรหากำลังอีกเพียบเลยเห็นไหม ในหนังสือมีหมดใช่ไหมนักเรียนก็ลูดสีเอาแล้วกันนะครับเอ้าลงสีไปสูตรหากำลัง P กำลังมาอีกเพียบเลย จริงๆแล้วไอ้สูตรพวกเนี้ยถ้าใครจำได้แล้วก็ดีเลยละประเสริฐเลิศเลอเลยละ แต่ถ้าใครจำไม่ได้ครูก็แนะนำให้เธอจำแต่สูตร W พลังงาน และถ้าจำสูตร W ได้อยากหากำลังก็แค่เอา T ไปหารใช่ไหมครับเรียนครับแค่เอา T ไปหารแล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรเลยครับเรียนครับกำลังเลยนะครับเนี่ยเอา T ไปหารนี่จะกลายเป็นกำลังเลยโอเคนะถ้าใครขี้เกียจจะจำอ่ะก็จำแต่ W นี่ก็ได้นะครับเรียนเอ้า20 วินาทีให้นักเรียนทบทวนสูตร แต่ถ้าใครจำสูตรได้เลยนี่จะดีนะจะดีมันจะไวไปทำข้อสอบมันจะจุ๊บจับจุ๊บจับเดี๋ยวก็เสร็จละนะ สำเร็จเสร็จสีดีแล้วมาดูข้อสอบเลยครับเป็นโจทย์เกี่ยวกับกำลังให้นักเรียนหากำลังลองดูเอ้าโจทย์บนกระดาน ไหนลองค่อยๆอ่านโจทย์แล้วเขียนตัวแปรสิเขาบอกว่าหลอดไฟใช้กับความต่างศักย์220 โวลต์ ความต่างศักย์ก็คือตัว V ละนะครับเรียน เสร็จแล้วมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน 0.1 แอมแปร์กระแสไฟฟ้าก็คือตัว I แล้วก็ถามอะไรครับข้อนี้ถามกำลังไฟฟ้าถามหา P อุยตายแล้วใช้สูตรอะไรวะเนี่ยนักเรียนถ้าจำสูตรไม่ได้เรียนพลิกกลับไปดูสรุปสูตรเมื่อกี้นะ ข้อนี้ใช้สูตร P เท่ากับ I คูณ V นี่ก็ work ละนักเรียนแทนค่าหา P มาสิข้อนี้มันจะได้พอ P เป็นสักเท่าใดลองดูครับ ก็ใส่ไปนะครับข้อนี้ I ก็คือ 0.1 V ก็คือ 220 เนี่ยคูณดิบๆจะได้กำลังเป็น 22 หน่วยกำลังไฟฟ้าจะเป็นวัตต์จำไว้เลยนะกำลังไฟฟ้านี่หน่วยมันจะเป็นวัตต์ข้อนี้ก็ตอบ 22 วัตต์นะครับ มาข้อต่อไปอีกสิบนกระดาน เรียนครับข้อเนี่ยนะมันมีหลอดไฟอยู่สองหลอดนะ หลอดไฟหลอดที่หนึ่งนั้นมีความต้านทานเป็น6ใช้กับความต่างศักย์12 โวลต์6 โอห์มนี่คือความต้านทานเรียนครับคือตัว R ครับคือตัว R ส่วนไอ้12 โวลต์หน่วยเป็นโวลต์นะเรียนฮะหน่วยเป็นโวลต์นะ ถ้าหน่วยเป็นโวลต์เนี่ยแสดงว่ามันคือความต่างศักย์ V ครับ V ความต่างศักย์ครับ เขาให้นักเรียนหากำลังไฟฟ้าของไอ้หลอดที่หนึ่งเนี่ยถามว่าหลอดที่หนึ่งนี่มีกำลังไฟฟ้าเป็นเท่าใด เสร็จแล้วมันมีหลอดที่สองอีกหลอดที่สองนี่มีความต้านทานตั้งแต่5โอห์มครับ R เป็น5แล้วใช้กับความต่างศักย์15โวลต์หน่วยเป็นโวลต์นะฮะ หน่วยเป็นโวลต์นี่แสดงว่ามันคือความต่างศักย์ V ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ว V มีค่า15โวลต์ เขาให้หากำลังไฟฟ้าของหลอดที่สองถามว่าไอ้หลอดที่สองมีกำลังไฟฟ้าเท่าไหร่แล้วกำลังไฟฟ้าสองหลอดนี้มันแตกต่างกันอยู่เท่าไหร่ครับมันต่างกันอยู่เท่าไหร่กำลังไฟฟ้า P1 P2 แตกต่างกันเท่าไหร่ลองสิ ไอ้ข้อนี้ก็ต้องคิดทีละอันนะครับนักเรียนหากำลังหลอดที่หนึ่งก่อนก็ใช้ P มีค่าเท่ากับ V กำลังสองส่วน R นะครับ หลอดที่หนึ่งเนี่ย V มัน12ยกกำลังสองส่วน R มันก็คือ6นะครับ คูณมาคูณไปได้เท่าไหร่เอ่ยได้กำลังไฟฟ้าหลอดที่หนึ่งนี้เท่าไหร่ครับเรียนครับ24วัตต์ หลอดที่สองก็ใช้สูตรเก่าครับ V กำลังสองส่วน R V ของหลอดที่สองนี่15อย่าลืมยกกำลังสอง R คือ5ตัดทอนออกมาได้กำลังไฟฟ้าหลอดที่สองนี่มีค่าเป็น45วัตต์ครับ เอาจะเห็นว่ากำลังหลอดนี่24ไอ้นี่45แล้วมันแตกต่างกันเท่าไหร่24 45แตกต่างกันเท่าไหร่ก็เอามันมาทำอะไรกันครับลบกัน ก็เอา45ลบ24ลบดีๆก็จะพบว่ามันแตกต่างกันอยู่21วัตต์โอเคไหมครับกำลังไฟฟ้าแตกต่างกัน21วัตต์เอาเรียบร้อย ไม่มีอะไรจริงๆอะครับเรื่องนี้ก็คือมันมีแต่สูตรอยู่แล้วเรียนนักเรียนก็ทำไปเยอะๆจะได้จำสูตรได้ไปอยู่ในห้องสอบจำสูตรได้ก็เสร็จเลยนะครับ อ่ะลองมาเล่นข้อนี้ต่อสิครับเรียนกลับ ข้อนี้นี่ดูกลูนิดรู้สึกจะมีอะไรแปลกๆก็หน่อยนึง เขาบอกว่าเรามีเตาไฟฟ้าใช้กระแส 1,140 วัตต์ครูถามเลยนักเรียนว่าไอ้ 1,140 วัตต์เนี่ยมันคือตัวแปรอะไรเธอว่า หน่วยเป็นวัตต์ หน่วยเป็นวัตต์นี่แสดงว่าเป็นกำลังไฟฟ้าละจริงไหมเป็น P ละดูจากหน่วยมันฮะหน่วยเป็นวัตต์นี่แสดงว่าเป็น P กำลังไฟฟ้า นี่เป็นกำลังของเตาไฟฟ้า แต่มันยังไม่จบสิ ดันมามีไมโครเวฟอีก900วัตต์นี่ก็กำลังไฟฟ้าเหมือนกันมีหม้อหุงข้าวอีก600วัตต์นี่ก็กำลังไฟฟ้าเหมือนกัน ดันมีกำลังไฟฟ้าสักกี่อันเลยครับ3อันแล้วทำไงอ่ะ ไอ้โจทย์ข้อนี้มีเครื่องใช้ไฟฟ้า3ชิ้นกำลังไฟฟ้า3อันแล้วทำไงอ่ะ ให้เอากำลังไฟฟ้าทั้งหมดไปบวกกันซะ บวกแล้วเนี่ยมันจะได้กำลังไฟฟ้าเท่ากับ 2,640 วัตต์นี่คือ P รวมกำลังไฟฟ้ารวม แล้วเอาไปใช้กับไฟฟ้า220โวลต์ครูถามอีกละ220โวลต์เนี่ยมันคือตัวอะไรเรียนว่าหน่วยเป็นโวลต์น่ะ หน่วยเป็นโวลต์เนี่ยมันคือความต่างศักย์ V จริงไหมครับคือ V ความต่างศักย์ เขาถามว่ามันจะกินกระแสไฟฟ้าสักเท่าใดให้หากระแสไฟฟ้าคือให้หนูหาตัว I ครับเรียนครับ แหมไอ้ข้อนี้จริงๆไม่น่าจะยุ่งยากเลยเรียนครับ อยากจะหา I เนี่ยนะใช้สูตร P เท่ากับ I คูณ V นี่เดี๋ยวก็ได้ละใช้สูตรเนี้ยแทนค่าคูณค่อยเดี๋ยวก็ได้ละ แต่มันแปลกตรงที่มีกำลังไฟฟ้าหลายตัวก็เลยต้องใช้ประสบการณ์เพิ่มอีกหน่อยนึงคำนวณจริงแท้แล้วก็ไม่ยากอะไรอ้าวลุยเองสิหา I สิกระแสไฟฟ้า I มีค่าสักเท่าใด ก็แทนค่าเลยนะครับ P ต้องใช้รวมครับต้องใช้ตัวรวมก็คือ 2,640 I จะหา V นี่220นักเรียนย้าย220จากคูณไปหารได้ I ไหนใครคิดเสร็จแล้วได้ I กี่แอมแปร์กระแสไฟฟ้าคนนี้กี่แอมแปร์ครับเรียนครับ กี่แอมแปร์ได้กี่แอมแปร์12แอมแปร์นะครับเรียนครับ12แอมแปร์จบเรียบร้อยนี่ แล้วก็ให้จำไว้ต่อไปถ้ามันมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายๆอันให้เอากำลังไฟฟ้ามารวมกันซะเอา P กำลังมารวมกันซะโอเคนะ ลองมาข้อต่อไปอีกสีเหรียญสี ไอ้ข้อเนี่ยเขาบอกว่าห้องหนึ่งใช้ไฟฟ้า220โวลต์ครูถามเลย นักเรียนว่าไอ้220โวลต์เนี่ยมันคือตัวแปรอะไรเนี่ยครับคือตัวอะไรครับตัวอะไร ตัวความต่างศักย์ V แน่ๆจริงไหม บางคนถามอาจารย์รู้ได้ไงดูจากหน่วยมันนะเรียนหน่วยมันนะหน่วยเป็นโวลต์เนี่ยมันคือหน่วยของความต่างศักย์ V แสดงว่าไอ้210นั่นคือตัว V เสร็จแล้วในห้องเนี่ยนะมันก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าได้แก่หลอดไฟ100วัตต์ แต่ว่ามีตั้ง3หลอดอ้าวชี้หายละสิ100วัตต์เนี่ยหน่วยเป็นวัตต์มันคือตัวอะไรครับหน่วยเป็นวัตต์คือตัวอะไรครับ P แน่ๆจริงไหม เพราะนั้นข้อนี้มันจะมี P เท่ากัน100แต่มันมี3หลอดนะ มี3หลอดนะไอ้ร้อยร้อยร้อยนี่มี3หลอดนะก็เอามาบวกกันเข้าไป แล้วพัดลม200วัตต์อีก2เครื่องก็บวกอีก200 2ตัวนี่พัดลม2เครื่องหลอดไฟ3หลอดบวกกันเข้าไปก็จะได้กำลังไฟฟ้ารวมมีค่าเป็น700วัตต์นี่คือ P รวมครับกำลังไฟฟ้ารวม เขาถามว่าไอ้ห้องเนี่ยควรจะใช้ฟิวส์ไฟฟ้าขนาดเล็กสุดเป็นสักเท่าใด เรียนครับมันตกลงมันถามอะไรวะถามฟิวฟิวแฟลแฟลกูไม่เคยเรียนเนี่ยฟิวฟิวแฟลแฟลมันคืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันโจทย์ถามอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ละนักเรียนดู choice เลือก choice เลือกแต่ละ choice เนี่ยมันจะมีหน่วยเป็นอะไรครับเรียนครับแอมแปร์เห็นไหมหน่วย choice เลือกนี่มันเป็นแอมแปร์ แอมแปร์นี่มันคือหน่วยของอะไรครับเรียนครับกระแสไฟฟ้าแสดงว่าแท้ที่จริงแล้วโจทย์ข้อนี้เขาให้หากระแสไฟฟ้าจริงไหมครับไปหากระแสไฟฟ้า เนี่ยเห็นไหมบางทีบางครั้งโจทย์มันจะคลุมเครือไม่ชัดไม่เจนมันก็จะต้องดูหน่วยมันเอาอะ เสร็จแล้วอยากจะหา I หนูก็ใช้สูตร P เท่ากับ IV เนี่ยเดี๋ยวก็จอดละเอาลุยต่อเองแล้วกันนะครับลองเด้อ ไหนหนูลองแทนค่าดู ข้อนี้ P ก็ต้องใช้ P รวมนะครับก็คือ700 I ครูจะหา V นั้นหนาคือ220ย้าย220จากคูณไปหารก็ได้กระแสไฟฟ้า I ใครคิดเสร็จแล้วได้ I เท่าไหร่ครับ 3.2 แอมแปร์ แสดงว่าไอ้ห้องนี้มันจะต้องใช้กระแสไฟฟ้าทั้งสิ้น 3.2 แอมแปร์นะห้องนี้นะต้องใช้กระแสไฟฟ้า 3.2 แอมแปร์นะ ทีนี้ไอ้ข้อนี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับฟิวส์มาหน่อยนึง ฟิวส์นั้นหรือก็คือตัวตัดไฟฟ้าเลยครับตัวตัดไฟฟ้า เวลาที่จะต่อไฟเข้าบ้านหรือเข้าห้องเนี่ยมันจะต้องผ่านไอ้สะพานไฟตัวตัดไฟในตัวตัดไฟนี่มันจะมีฟิวส์อยู่ ทีนี้ฟิวส์ที่หนูจะใช้เนี่ยมันจะต้องทนกระแสไฟฟ้าได้มากกว่าที่จะใช้หน่อยนึง ฟิวส์ที่หนูจะเอามาใช้ในสะพานไฟฟ้าเนี่ยนะตัวตัดไฟนะฟิวส์เนี่ยมันจะต้องทนกระแสไฟฟ้าได้มากกว่าที่เราจะใช้หน่อยนึงอย่างเช่นข้อนี้เราจะใช้กระแสไฟฟ้า 3.2 แอมแปร์ ก็ควรเลือกใช้ฟิวส์ขนาด 4 แอมแปร์ต้องใช้ฟิวส์ขนาด 4 แอมแปร์ ใช้ 3 แอมแปร์ได้ไหมไม่ได้เพราะมันจะร้อนเกินไปและเดี๋ยวฟิวส์มันจะขาดไฟมันจะดับเข้าใจนะครับใช้น้อยเกินไปไม่ได้เพราะฟิวส์มันจะขาดร้อนมันขาดไฟดับไม่ได้ต้องใช้มากกว่าไปหน่อยนึง อย่างเช่นเราจะใช้กระแส 3.2 ก็ควรจะเอาฟิวส์ที่ทนกระแสได้กี่แอมป์มาใช้ครับ 4 แอมป์ก็เลือก choice 3นี่จำไว้เป็นประสบการณ์เพิ่มเติมฟิวแฟลแฟลแล้วเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ